มันไฟขึ้นอยู่บ่เลขหนึ่งเลขสองสามเบิ่งในจอเสร็จแน่นี่ อธิษฐานก่อนนะเอา ข้าแต่พระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดผู้ทรงประทานสิ่งสารพัดที่จำเป็นในการดำรงชีวิตอยู่ขอขอบพระคุณพระองค์ สำหรับอาหารที่มีพอบริบูรณ์ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรอาหารมื้อนี้ปราศจากพิษภัย และได้บำรุงเลี้ยงร่างกายของข้าพระองค์ และภรรยามีสุขภาพแข็งแรงเพื่อมีกำลังรับใช้พระองค์ ขอพระองค์ทรงโปรดที่จะอวยพระพรภรรยาข้าพระองค์ที่จัดสรรอาหารในนี้มื้อนี้ด้วยนะพระเจ้า ข้าพระองค์สรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน อันนั้น ที่ร้องเพลงกันบ่ยังกินบ่ นมัสการกันบ่หรือจะไหนหรือจะกินก่อน
เด้อ
หิวแล้วบ่ หิวละ
กินแล้วกินละ
เอากินนะเอาแล้วอย่างนั้นเนาะเอา เอากินนะ มากินด้วยกันเด้อทำไม
กินกันเด้อพี่เด้อ
อัน อีทีมันไม่ได้กินด้วยกันนะนี่พันกับปุ้นนะนะ พันกับปุ้น
พี่กินจ้า กินนั่งกิน
อืม ครับ
ใช่ชื่อกระปุ้นเข้ามาหลายเนาะไว้ค่อยเนาะ
หกน้อยไปกับข้า กับปลาร้า
กระปุ้นกระปุ้นก็ไปบ่ที่นอนเมียก็ไปบ่
กับปลาร้าวุ้นออกไปก็ได้
กระปุ้นก็ไปลูกกินในพุ่นแล้วเนาะ กระปุ้นก็เปียกเนาะแก๊สเนาะเอาไปเนาะ
น้ำมัน ไปแล้วถือไปถือมา
อืม ตีที่ยังไปนอนทุกคนไอ้
โง่ของเขา
อืม ไอ้ตีที่ยังแหละ
บ่ยังเอาไปได้ได้เพราะมัน อันนั้นได้
อืม ไม่พายแค่ชุดสองชุดแค่นั้นแหละ
เอาไปเปลี่ยนเจ้าหันแล้วส่งสามชุดเนาะค่อยยังเสียไปเพิ่มอีกชุดนึง
อืม เอาเรื่องนั่นแหละสามชุด อืมมันไปใส่ละ
อืม อืม ทางทางในบ้าน
จ้า
ทางในบ้าน เขาไปไปมามาอยู่ครับ ยกไปเดี๋ยวก็อืมเอา
นี่มา